จุดเริ่มต้นของการทำออนไลน์ของฟิล์มก็คือเกิดมาจากพวกแมวเนี่ย ตอนแรกฟิล์มก็ถ่ายช่องเล่นกะว่าจะเก็บน้องไว้ดูเฉยๆ
เล่น ตอนหลัง
น้องๆก็เริ่มแบบว่ามีเข้าโรงพยาบาลบ้าง ฟิล์มก็เลยรู้สึกว่าเอออยากหารายได้เสริมถ้าเลี้ยงแบบนี้แล้วแบบแค่เงินเดือนไม่น่าพอแน่ๆ
ถ้า ฟิล์มก็เลยลอง
ขายของในบ้านส้มดูนะคะทุกคนก็คือขายดีมาก
สรุป แต่
ไอเดียในการขายของฟิล์มก็คือฟิล์มขายอาหารแมวกินของถูกแล้วก็ใหม่ตลอดเวลาสรุปแล้วก็คือทำได้จริงๆนะคะ
คือ ได้ สรุป
แต่ส่วนต่างที่เป็นกำไรคือได้น้อยมากอันคือขาดทุนด้วยฟิล์มก็ถือว่าเออเหมือนหาคนหาอาหารแมวหลังก็เลยต้องปิดไปก่อนนะคะก็แอบเสียใจนะ
บาง ตอน แต่
เพราะว่ามีลูกค้าบางคนเขาแบบสั่งบ่อยซ้ำมากจนฟิล์มจำชื่อได้แล้วหลายคนจะรู้ไหมว่าเขาเป็นกำลังใจให้ฟิล์มมากตอนแรกลงเล่นๆไม่คิดว่ามันจะขายได้ตอนแรกกับฟิล์มตั้งถูกกว่าร้านอื่นตอนหลังมาฟิล์มก็ตั้งแพงมากก็ยังมีคนมาซื้ออยู่แล้วก็ซื้อซ้ำฟิล์มก็เดาว่าลูกค้าน่าจะชอบวิธีการแพ็คอาหารของฟิล์มแต่ว่าเราก็ต้องจากกันเพียงเท่านี้นะคะ
เขา คือตอนแรก คือตอน ฟิล์ม
เพราะว่าธุรกิจนี้ไปต่อไม่ไหวจริงๆแล้วอย่างเคสนี้นะคะ
แต่ก็ยังดีที่ได้ลอง
ก็คือเขาสั่งมานานแล้วแล้วฟิล์มก็ลืมเขาก็ยังใจดีนะคะ
คือ ส่ง
ทักมาให้ฟิล์มส่งของไม่กดยกเลิกไปก่อน ขอบคุณนะคะ
ฟิล์มยังมีเคสที่คุยกับลูกค้าฮาๆอีกเพียบเลย
ถ้าใครชอบเรื่องแบบนี้นะคะ กดหัวใจกดติดตามไว้แล้วฟิล์มจะมาเล่าให้ฟังใหม่ค่ะ